สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวพฤษภลัคนาพฤษภกันก่อน โดยจะมีดาวทั้งหมดสามดวง จะมีดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวศุกร์ มีการโคจรยกย้ายราศี โดยดาวศุกร์จะย้ายนะครับ เป็นการพักองศา พักองศาในทางโหราศาสตร์ไทยคือการถอยหลังนะครับ ดาวศุกร์จะถอยหลังจากราศีสิงห์ขึ้นไปที่ราศีกรกฎอีกครั้งหนึ่ง เป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชาวพฤษภกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้เนาะ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกนั่นแหละได้โคจรไปอยู่ในราศีสิงห์นะครับ เป็นภพเรือนพันธุนะ ก็ถือว่าดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างมั่นคง เพราะดาวพันธุเนี่ยนะครับ หมายถึงเรือนพันธุเนี่ยหมายถึงหลักทรัพย์ความมั่นคง หมายถึงครอบครัว หมายถึงความสุขความสมหวังสิ่งต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือน พันธุเนี่ยถือว่ามีตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเลยนะ ในเรื่องของความสุขความสมหวังความมั่นคง ในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการเดินทาง ชาวพฤษภอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อยนิดนึงไม่ค่อยอยู่กับที่นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าวงศาคณาญาติแล้วนะครับ ในเรื่องของญาติพี่น้องแล้ว แล้วก็ยังในเรื่องของลูกน้องนะครับ ติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นกับในเรื่องของลูกน้องบุตรบริวารสิ่งต่างๆอะไรแบบเนี้ยมักจะมีการติดต่อการสื่อสารกันค่อนข้างดีแล้วก็มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจะอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ในเรือนพันธุเนี่ยในช่วงประมาณวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หลังจากนั้นเนี่ยดาวศุกร์จะถอยหลังขึ้นไปเป็นราชาโชคนะครับ อยู่ในเรือนสหัชชะ เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ เขาเรียกว่าตำแหน่งโยกหน้าลัคนา เป็นตำแหน่งที่ให้คุณในเรื่องของประทุมเกณฑ์ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นประทุมเกณฑ์ในเรือนที่สามนะครับ เขาเรียกว่าศุกร์สามเจริญลักษณ์ คำว่าศุกร์สามเจริญลักษณ์แปลว่าเราจะได้ลักษณะของการมี สังคมคนรอบข้างให้การช่วยเหลือเอ็นดูนะครับแล้วก็มีเสน่ห์เมตตาได้รับการสนับสนุนส่งเสริมดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้รับในเรื่องของญาติพี่น้องนะครับยอมรับให้การยอมรับสนับสนุนดีมีการส่งเสริมให้เรามีอะไรที่มันเป็นประสบความสำเร็จได้นะครับมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาอะไรแบบเนี้ยมักจะมีไปในทิศทางที่ดีนะครับมีลาภมีผลจากวงสังคมนะแล้วก็ได้รับการติดต่อการสื่อสารการเดินทางก็มักจะมีความสำเร็จดีมีความ รู้สึกในเรื่องของ อะไรที่มันเป็นการเปิดรับพลังงานโดยเฉพาะหลัง ยี่สิบเจ็ด สิงหาไปแล้วเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยเป็นราชาโชคเนี่ยแปลว่าอะไรก็ดูดีนะครับกับในเรื่องของตัวตนทำอะไรมักจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมนะครับจากวงสังคมจากญาติพี่น้องจากเพื่อนพ้องของเราได้รับ สิ่งดีๆเพราะเป็นตำแหน่งประทุมเกณฑ์นั่นเองนะก็เป็นอะไรที่สามารถ ทำให้ชาวพฤษภนั้นประสบความสำเร็จในหลายๆด้านนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินนะครับสำหรับชาวพฤษภก็คือราศีเมถุนของได้ดาวพุธเลขสี่ได้โคจรไปเป็นมหาจักรนะครับและราชาโชคและนะครับอีกหนึ่งอย่างคืออุจจาภิมุขนะครับอุจจาวิราช อุจจาวิราชได้ตำแหน่งสามตำแหน่งเลยแสดงว่าชาวพฤษภนั้นมีการเงินที่ดีมากๆไปอยู่ในเรือนพันธุคือเรือนแห่งความมั่นคงนะครับเรือนแห่งความสำเร็จเรือนแห่งการแบบที่เราจะมีเป้าหมายอะไรที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นอยากจะมีอยากจะได้การเงินไปอยู่ในความมั่นคงเนี่ยแปลว่าตัวเราเองจะได้ลักษณะของการเงินที่มีหลักทรัพย์นะครับการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำการเงินเข้ามาแบบเป็นถุงเป็นถังนะได้ในลักษณะของความสำเร็จสิ่งต่างๆที่ดีบางคนมีโอกาสได้บ้านมีโอกาสได้รถมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์ได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆพอได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยนะครับได้ในลักษณะของการที่หมุนเงินได้ประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะครับเราจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมีคำพูดมีวาจาที่สามารถที่จะเรียกเงินเรียกทองได้นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของหลักทรัพย์ความมั่นคงประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะครับเพราะดาวพันธุก็โคจรไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนาด้วยนะครับร่วมกลุ่มกับดาวการเงินก็เลยทำให้เป็นดาวคู่สมพลฤกษ์นะครับแปลว่าชาวพฤษภก็จะได้ในเรื่องของการเงินความสำเร็จสิ่งต่างๆนะครับดีมากเนาะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของการเงินอีกสักนิดหนึ่งตรงที่ว่าดาวการเงินเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในเรือนพันธุตรงนี้ค่อนข้างนานนิดหนึ่งเนาะก็จะร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์นะครับแล้วก็ดาวอังคารด้วยก็จะทำให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนั้นอาจจะมีความรู้สึกที่รู้สึกอึดอัดใจเล็กๆแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่สามารถที่จะคลี่คลายได้ถ้าเราพยายามนะครับอย่าอยู่ติดบ้านมากจนเกินไปวิธีแก้ไขนะครับดาวมันชุมนุมกันอยู่ในตำแหน่งเรือนบ้านเนี่ยเราแก้ไขได้ง่ายๆถามว่าแก้ยังไงนะครับก็แก้ด้วยการที่เราอาจจะต้องพยายามอย่าอยู่บ้านมากเกินไปเช่นเราก็ไปทำงาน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 เสร็จแล้วกลับบ้านมาก็ให้มันแบบเย็นๆหน่อยนะครับให้เราแบบเหมือนกลับบ้านมาแล้วก็ไม่เจอใครเท่าไหร่นะแล้วเราก็ให้คนอื่นเขาแบบนอนไปแล้วขึ้นนอนไปแล้วหรือว่าขึ้นห้องตัวเองไปแล้วเราก็ค่อยกลับบ้านมันน่าจะลดในเรื่องของภาวะความรู้สึกความกดดันกับในเรื่องของคนทางบ้านได้บ้างนะครับอันนี้มันก็เป็นเกร็ดเล็กๆหรือพูดง่ายๆคือพยายามอย่าอยู่ติดบ้านให้อยู่บ้านน้อยๆนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ลดในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของความอึดอัดหรือปัญหากับคนในบ้านในครอบครัวได้บ้างนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาอันนี้เป็นบอกวิธีแก้ไขให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับของชาวพฤษภนะครับก็คือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลขแปดได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนวินาศ ราหูเนี่ยอยู่ในข้างหลังลัคนานะครับก็จะทำให้ชาวพฤษภนั้นรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อยในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการที่แบบไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองแต่มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตำแหน่งราภะและมรณะไปโคจรอยู่ในเรือนวินาศด้วยนะครับก็ไปร่วมกลุ่มกันก็จะทำให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนั้นมีในเรื่องของความรู้สึกอยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะครับหรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเป็นแบบสถานการณ์รอบตัวถามว่าเปลี่ยนแปลงนี้จะดีขึ้นไหมการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะดีขึ้นสำหรับชาวพฤษภนะครับเพราะตำแหน่งของลาภะก็ไปอยู่ในเรือนวินาศด้วยนะหรือว่าในเรื่องของมรณะก็ไปอยู่ในวินาศมรณะแปลว่าการจบสิ้นถูกไหมไปอยู่ในเรือนวินาศก็แปลว่าจบสิ้นอีกแปลว่าเราสามารถมีการเปลี่ยนแปลงการจบรูปแบบนะครับกับในเรื่องของการทำงานการเปลี่ยนงานมันก็จะพาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเพราะพฤหัสกับราหูเนี่ยมันเป็นดาวสองขั้วนะครับที่ผมเคยพูดอยู่เสมอๆถ้าตัวเราเองรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์รู้จักที่จะเปลี่ยนแปลงรู้จักที่จะทำการแบบเหมือนอ่า เขาเรียกว่าโอนอ่อนผ่อนตาม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีขึ้น แต่ไม่ได้ยุให้พวกคุณแบบอยู่ๆลุกขึ้นมาเปลี่ยนงานกันนะครับ แค่บอกว่าถ้าใครรู้สึกอึดอัด ใครรู้สึกที่แบบว่ามันไม่ได้รับผลลัพธ์หรือไม่รับการตอบโจทย์กับในเรื่องของการงานที่ผ่านมา มันก็สามารถที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะตอนนี้ดาวราภะก็ไปกุมกับดาว การงานแล้วนะครับ มันก็มีโอกาสที่เราจะมีโชค มีลาภ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะประสบความสำเร็จดี เพราะดาวโชคลาภเนี่ยนะครับโคจรเข้าไป ก็เลยทำให้เราเป็น มีโชคลาภเป็นราชาโชคอีกต่างหากนะครับ หรือใครที่เปลี่ยนแปลงนะครับดิวหรือ ทำงานลงทุนกับต่างถิ่นต่างแดนออนไลน์เงี้ยจะประสบความสำเร็จปังมากๆเลยนะครับ ถือว่ามีโอกาสที่จะมีความสำเร็จดีมากๆ และดาวเสาร์เนี่ยนะครับจากเรือนสุภะเนี่ยโคจรเข้าไปสู่เรือน กัมมะที่เป็นเรือนการงานใช่ไหมครับ มีโอกาสที่จะมีการงานที่ประสบความสำเร็จที่ดี สุภะแปลว่าการต่อยอดการพัฒนานะครับ ไปอยู่ในเรือนการงานแปลว่าเราจะสามารถมีการเติบโต มีการพัฒนา มีในเรื่องของสิ่งดีๆนะครับ กับในเรื่องการงานเข้ามาประสบความสำเร็จดี แต่ก็ต้องวางแผนนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการงาน มันจะได้เติบโตและพัฒนาไปในสู่สิ่งที่เราได้วางแผนเอาไว้ วางแผนเอาไว้ ทุกอย่างมันก็จะประสบความสำเร็จในหลายๆด้านสำหรับชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องสุดท้ายกันเนาะ ความรักของชาวพฤษภก็คือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลขสามได้โคจรไปอยู่ในราศีสิงห์เป็นตำแหน่ง ดาวยงยศด้วย แสดงว่าชาวพฤษภจะได้คู่เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงการงานนะครับนะมีความสำเร็จมีความรู้สึกในเรื่องของความแบบเจริญพัฒนาขึ้นเพราะได้ตำแหน่งเป็นดาวยงยศเนาะก็เลยทำให้ชาวพฤษภนั้นมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยเพราะว่าไปอยู่ในเรือนพันธุพันธุเนี่ยแปลว่าความมั่นคงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการลงหลักปักฐานกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับแต่มันจะรู้สึกอึดอัดใจเล็กน้อยนะครับในช่วงแรกในช่วงหนึ่งอ่าสิบห้าถึงสิบแปดสิงหาคมนะครับดาวชุมนุมกันเนี่ยจะยังรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยหลังจากนั้นเนี่ยดาวอังคารจะย้ายไปในช่วงวันที่สิบแปดสิงหาคมไปอยู่ตำแหน่งเป็นเรือนปุตตะและเป็นตำแหน่งมหาจักรด้วยแสดงว่าชาวพฤษภนั้นกำลังจะมีความรักความสัมพันธ์นั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีในเรื่องของความรักความสุขความหวังนะครับการเติบโตการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นปุตตะเนี่ยแปลว่าดื่มฉลองสังสรรค์กันหรือว่ามีในลักษณะของการ ที่ตัวเราเองนั้นมีโอกาสจะมีความสุขความสมหวังมากขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เราอาจจะได้ไปเที่ยวไปดินเนอร์ไปเปิดหูเปิดตาไปในเรื่องของความสุขความสมหวังดาวอังคารเป็นตำแหน่งมหาจักรด้วยอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยตำแหน่งโยกหน้าลัคนาถือว่าคู่ครองนั้นไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะครับใครไม่มีคู่นะจะฮอตมากสำหรับชาวพฤษภนะครับจะมี คู่หรือมีแบบเพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาติดต่อสื่อสารสนับสนุนนะครับค่อนข้างเยอะมากๆโดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นอายุเท่ากันหรือมากกว่าแต่ว่ามีความรู้สึกที่แบบเป็นเหมือนดูหน้าเด็กนะครับหรืออาจจะต้องแบบดูแลเอาใจใส่นิดนึงแต่ก็จะมีความสุขความสมหวังดีนะครับมีการเที่ยวการเปิดหูเปิดตาไปดินเนอร์ไป ออกเดทกันมากขึ้นนะครับมันจะได้ความสุขความสมหวังอะไรประมาณเนี้ยค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็มีการอาจจะดูมีการเดินทางกันในลักษณะของ การไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้สำหรับคู่ครองคนรักของชาว พฤษภลัคนาพฤษภทำให้เราอาจจะไปฮันนีมูนนะครับหรือไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาต่างจังหวัดนะครับไปเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขาแม่น้ำหรือไปต่างประเทศไปเลยก็ได้นะครับมันมีลักษณะของการที่ตัวคุณเองนะครับจะได้รับความรู้สึกในสิ่งที่ดีเพราะปุตตะมันคือแบบอารมณ์ความรู้สึกอะนะครับมีความประทับใจหรือมีความรู้สึกดีๆมีการต่อยอดมีการพัฒนาในเรื่องของความรักที่ดีขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับก็อดทนนิดนึงเนาะในช่วงสิบแปดสิงหาคมความรักความสัมพันธ์จะลงตัวแล้วก็คลี่คลายเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีนะครับและคู่ก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ